เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าไปเที่ยวสวนสัตว์ทำนายว่าคิดสิ่งใดจะสมหวัง แต่ต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะสำเร็จตามที่ตั้งใจ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสต้องเดินทางไปทำธุระในที่ต่างๆอยู่เสมอ ซึ่งนั่นอาจส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้ ดวงคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภมาจากเพศตรงข้าม ความรักคนโสดอีกไม่นานคุณมีโอกาสจะได้เจอคนรู้ใจผ่านทางการแนะนำของเพื่อนหรือคนรู้จัก บอกเลยว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังคนใกล้ตัวคิดไม่ซื่อ สามารถแอบแทงคุณข้างหลังได้ง่ายๆ ในระยะนี้คุณจะมีปัญหาปากเสียงกันบ่อยเกี่ยวกับความไม่ไว้ใจในคู่ของตน ดังนั้นพยายามใจเย็นๆ ค่อยๆแก้ และรู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ได้ เพื่อหาทางในการคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้น การเงินดูขึ้นขึ้นลงลงและเป็นคนใช้จ่ายไม่ค่อยเป็น ดังนั้นคุณต้องรู้จักการใช้เงินให้มากกว่านี้ ช่วงนี้พยายามยิ้มเข้าไว้พูดแต่เรื่องดีๆ แล้วคุณจะมีโชคมีลาภ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคืออาจถูกโกงเอาได้ ส่วนด้านการงานในช่วงนี้จะมีความเครียดในเรื่องของงาน ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสำคัญ ดังนั้นคุณต้องรู้จักใช้สติและความอดทนให้มาก หากใครที่สมัครงานไว้อีกไม่นานจะได้งานอย่างแน่นอน เลขมงคลให้โชค หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ ห้า หก สอง และ เจ็ด สี่ ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ